ดูจากในกล้องตอนนี้นะครับคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเสียงกรี๊ดนี่เป็นเสียงกรี๊ดที่มอบให้ผมนะครับแต่จริงๆไม่ใช่ครับมอบให้กับหนุ่มกั้งนะฮะและหนุ่มกั้งยังอยู่กับเราเอาขอเสียงให้หนุ่มกั้งอีกสักรอบนึง
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห เรียกว่าเสียงของแฟนคลับ
ครับ
ครับ
นี่ประหนึ่งว่าเราแก้ผ้าค้าประเวณีอยู่เลยทีเดียว
<laughs>
แม่ดังใช้ได้เลยนะ
เป็นภาพอุจจาระว่างั้นไม่ใช่
เรียกว่าวันนี้แฟนๆหนุ่มกั้งเนี่ยก็
ครับ
ครับ
มารอจับกันนั่นเองครับนะฮะ
จับอะไรครับ
เพลงใหม่ของหนุ่มกั้งเขานั่นเอง
ชื่อเพลงครับชื่อเพลงครับ
อ๋อ
ใช่ทีมงทีมงานเรานี่ไม่กล้าทำผิดกฎหมายกันเลยนะ
รอจับครับ เพราะว่า
เพราะว่ารู้ว่าแฟนคลับมารอจับกันไงไม่รู้ว่าใครจะแฝงตัวเป็นตำรวจมาด้วยหรือเปล่านั่นเองนะครับผม
อ๋
ครับ
อ่ะทีนี้มาพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะฮะก่อนจะให้หนุ่มกั้งไปโชว์กันนะครับนี่เป็นเพลง
อ ครับ
อืม
แรกในชีวิตเลยตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเราเรากว่าเราจะร่วมทำงานนะครับผมแล้วก็กว่าเราจะอาหา
อ๋อ ครับ
character ที่เข้ากับเพลงนี้แล้วก็ท่าเต้นด้วยครับก็ตื่นเต้นมากครับผม
ไอ้ขั้นตอนการตั้งต้นเนี่ยเขาได้มาร่วมดีไซน์กันไหมว่าเอ๊ะเราจะเขาจะยังไงเราจะยังไงอะไรเงี้ยให้ออกมาเป็นเพลงแนวนี้
ครับ อ่า ครับ
คือเลือกมาจาก character ที่กั้ง
อารมณ์
ใช่
เป็นคนที่เต้นเก่งนี้เลยใช่ไหมครับ
คือคือมาจากการคุยกันก่อนครับว่าเราอยากจะนำเสนอเพลงนี้ออกมาแนวไหนดีมันก็จะมีบางครั้งที่แบบว่าอาจจะเป็นว่าเออเป็นแนวเท่ไปเลยหรือว่าเป็นแนวขี้เล่นไปเลยเพราะว่าในด้านเพลงคือเราอยากได้ทั้งสองด้านให้มันมารวมกัน
ครับ อ่า ครับ
สุดท้ายแล้วก็เลยกลายเป็นเพลงนี้คือมีทั้งเท่ทั้งขี้เล่นมารวมกันเลยครับ
อ่ามีการ
อืมนั่นเอง
ใช่ครับ
จับเกิดขึ้นนั่นเอง
พูดถึงเนื้อหากันหน่อยดีกว่าเนื้อหา
จับครับผม
ฮะ
ของเพลงจับนี่พูดถึงอะไรฮะ
ครับผมก็เนื้อหาเพลงจับนะฮะก็แค่คำว่าจับทุกคนก็จะถามแล้วว่าจับอะไรครับผมเรา
อืม คือมันมอง
จับได้ไหม
มันมองได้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 หลายมุมอะ
อ่าฮะ
ใช่ครับก็
อ่
อะไร
เหมือน
า
อย่างเงี้ย
เหมือนที่พูดไปเมื่อกี้เลยคือมันมี character character ก็มีหลายมุมเหมือนกันใ
ครับ
อืม
ช่ก็เลยใช้เพลงคำว่าใช้คำว่าจับเนี่ยอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าเหมือนว่าจะจับตรงไหนก็เหมือนว่าให้
ครับ อืม
เออ
คิดตามว่า character ก็มีแบบไหน
จับตรงไหนจะเขี่ยตรงไหนด้วยหรือไม่อะไรเงี้ย
ไม่อย่าอย่าไปถึงขั้นเขี่ยเลยครับพี่ครับ
เขียนเลยเหรอ
อันนั้นก็จะเกินไปนะฮะ
ครับผม
เฮ้ยว่าเป็นการเริ่มต้นผมเริ่มด้วยเขี่ยครับผม
<laughs>
คือคือเนื้อหาจะเป็นแบบว่าจับตรงไหนอะไรยังไง
อ่ะเดี๋ยวนะ ตกลงจับอะไรยังไงเพลงนี้
ครับผมก็ก็เพลงนี้เนื้อหาก็คือจับเป็นการอ่าถ้าในใน
ครับ
เอ็ม วี นะฮะถาพูดถึงใน
ครั้บ
เอ็ม วี ก่อนก็คือว่าเราจะเจอผู้หญิงอยู่กลุ่มหนึ่ง
ฮะ
อ่าแล้วเขาก็จะเดินเข้ามาแล้วก็เราเป็นเหมือนเป็นเหมือนเจ้าหน้าที่เป็นพนักงานนะครับคอยตรวจคนว่าให้เข้าให้เข้าเครื่องบินนะครับผมให้ขึ้นเครื่องบิน
อ๋อ
อ่
ใช่ครับ
สแกนอาวุธ
า
ใช่ครับคอยสแกนอาวุธอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างงี้
ครับ
แล้วคือมันดังตลอดแล้วเราเป็นเหมือนหัวหน้าฝ่ายนั้นเราก็เลยต้องสุดท้ายก็คือต้องเรียกผู้หญิงเนี่ยเข้าไป
อ่าฮะ ครับ ตรวจสอบ
เขาไป
สอบสวน
อ่
ตรวจข้าง
ครับสอบสวน
า
ในอ่ะ
พอ
ตรวจภายใน
อ๋อ
ใช่เอ้ย
ว่าเอ้ย หมายถึงว่าภายในไอ้เขาเรียกอะไรสูทเคสเออเขา
ภายในชุดที่เขาใส่มาอะไรอย่างงี้ว่า
อ๋อ
พกอะไรมา
มี
ใช่ครับ
อาวุธพกมาหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่แล้วพอเข้าห้องก็เลยจับกันเลยครับผม
นะ
อ๋อ
จับ
จับตรวจ
จับ
จับตรวจอาวุธ
ถูกต้อง
เดี๋ยวนะคำว่าจับกันนี่หมายความว่าจับทั้งสองฝ่ายนะไม่ได้จับฝ่ายเดียวนะฮะ
โอ้แล้วผู้หญิงเป็นกลุ่มนี้
ครับ
จับตรวจนี่เกินสามคนนี่ฟ้าเหลืองเอาได้เหมือนกันนะ
จับจับตรวจ
ผมก้มๆเงยๆมัน
ไปไกล
ไปไกล
เหนื่อยไง
ใช่ไหมเหนื่อยแล้วพี่
แล้วแบบคิด
ถ้าทางจะเป็นเอ็
ครับ
เล่นคิดเล่นซุกซนแบบว่าให้ให้ให้
มวี
ใช่
ได้คิดอารมณ์ประมาณนี้
นี่แหละครับคือกิมมิคของเราก็คือให้ได้คิดตามว่าคือจับอะไรจับอะไรยังไงใช่
ครับ อย่างนี้เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่ฮะอยากจะได้เห็นการจับของกั้งใน เอ็ม วี เนี้ย
ครับผม เอ็ม วี ครับวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ครับแล้วก็ถ้าเป็น teaser ของ เอ็ม วี นะครับปล่อยไปเรียบร้อยแล้วครับ
นี
ก็ไปดูกันก่อนได้เลยนั่นเอง
่
ใช่ครับ
นะครับก็แล้วก็ยี่สิบสอง
อ่า
สิบสอง
ยี่สิบสิบสอง
สิบสองสิบสอง สิบสอง
สิบสองนี้
พูดผิดแฟนคลับมีโกรธนะ
สิบสองนี้
ไหวไหม
ใจเย็นๆ
ใช่โหดมากเลยสายตรงสายตานะเชื่อว่าตอนนี้หนุ่ม
ฮะ
ครับ
กั้งก็พร้อมแล้วนะครับแฟน
ครับ
อ่ะ
คลับก็น่าจะพร้อมพร้อมกับคุณผู้ชมแล้วนะฮะที่จะไปดูหนุ่มกั้งโชว์เพลงจับนี้กันสดๆ
อืม
ครับผม
นั่นเองครับเราก็รีบถามรายละเอียดไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้หนุ่มกั้งจบเพลงปุ๊บอาจจะมีการย้ายบ้านกันได้
ครับ ทำไมพี่
ทำไมครับ
หอบ อ๋อ
เอ้ยมึงนี่ผ่าน
Yeah. Come on. Hey baby, let's go. Woo! ยอมยอมกันซะห้ามขัดขืนเลยยกมืออ่ะห้ามทำฮือฉันไม่ปล่อยเธอรอดไปเธอโดนข้อหาฟ้องว่าเธอนั้นหลายใจเธอได้ยินไหมขอให้เข้ามามอบตัว เธอมีใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนถ้าเธอยอมทำตามก็จบไปถ้าเธอยอมทำตามก็จบไปโอ้ come on my love ห้ามไปไหน ห้ามเธอขัดขืน ฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นไหมจับด้วยดีซะจับหัวใจเธอจะมามัดให้อยู่ซะขังเธอเอาไว้ขังเธอไว้ในหัวใจมัดใจเธอไว้ห้ามไม่ให้เธอหนีไปเธอห้ามประกันคนเข้าหากันวุ่นวายคืนให้หลุดไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำร้ายใคร เธอมีใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนถ้าเธอยอมทำตามก็จบไปถ้าเธอยอมทำตามก็จบไปโอ้ come on my love ห้ามไปไหน ห้ามเธอขัดขืนจับฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะจับหัวใจเธอจะมามัดให้อยู่ซะจับเอาดังๆเลยฉันคงต้องจับ จับฉันคงฉันคงต้องจับ จับยกมือขึ้นมาให้จับ จับหัวใจเธอจะมามัดให้อยู่ซะ Yeah. ฉันจะคอยเช็ค L O V E เธอมีใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนถ้าเธอยอมทำตามก็ปลอดภัยถ้าเธอยอมทำตามก็จบไปโอ้ come on my love ห้ามไปไหน ห้ามเธอขัดขืน ฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะจับหัวใจเธอจะมามัดให้อยู่ซะเอาจับฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากละจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะจับหัวใจเธอจะมามัดให้อยู่ซะ Yeah come on Hey baby let's go
โอ้โห แหม เอาใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นนะครับใจเย็นๆฮะ
มาเรียกว่ากรี๊ดกันใจคอไม่เหลือเสียงไปคุยกับพ่อแม่กันเลยเดียว
<laughs>
นะโอ้สุดยอดเลยเดียวครับคุณผู้
นะ
ครับ
ชมได้ชมกันสดๆตรงนี้นะครับโอ้โหเหมือนหนุ่มกั้งมาร้องตามแฟนคลับกันเลยเดียว
ครับ
โอ
นะ
แฟนคลับโอ้โหร้องกันแน่น
้
ร้องนำก่อนเลยนะ
ร้องน้ำ
นะ
ร้องตามมาได้เลยทีเดียว
ครับ ร้องน้ำเลยครับ
ครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณหนุ่มกั้ง
แม่ ครับ
ครับ
มากๆจริงๆครับเพราะว่าได้ทราบข่าวมาว่าไม่สบายด้วยก่อนหน้านี้
อ่า
ใช่
เออ
ก่อนจะมาจับนี่ก็ไปโดนฉีดมาด้วยเลยทีเดียวนะเพราะว่าไม่สบายต้อง
ครับผม ก่อนจะมาจับก็โดนฉีดใช่
ไม่สบายไง
ฉีดยาอะไรประมาณนี้ว่านะว่าแล้วก็ให้หนุ่มกั้งฝากผลงานนะจะได้พักผ่อนกันนะครับก็สำหรับใครที่ได้ชมเพลงนี้และมีโอกาสฟังเพลงนี้ถ้า
นะ ครับ
ครับ
อยากจะเป็นกำลังใจให้กับเพลงแรกในชีวิตของหนุ่มกั้งเลยทีเดียวเนี่ยจะไปเป็นกำลังใจดาวน์โหลดดาวน์โหลดอะไรได้ที่ไหนบ้างฮะ
ได้ครับตอนนี้นะครับกั้งก็ขอย้ายบ้านก่อนนะครับ
ครับ ครับ
เล่นมุกสอง
<laughs>
มุกสอง
ใหญ่
ครับผมอ่าอ่าอ่าครับผม
มุกนี้ใช้ได้จริง
เล่นต่อเล่นต่อ
เล่นไปเลยเล่นไปเลย
ๆนะอ่ะฝากเลยครับกั้งครับ
ครับผม ครับก็เพลงนี้ครับเป็นซิงเกิลแรกของกั้งนะครับก็กั้งทำอย่างเต็มที่ครับแล้วก็อาจจะเป็นเพลงที่ว่าสนุกสนุก
อืม
แล้วก็เต้นๆนะครับผมบางคนอาจจะรู้สึกว่าเออไม่ชอบเพลงเร็วแต่ว่าถ้าฟังเพลงนี้ก็รู้สึกว่าทุกๆคนต้องเต้นตามแน่นอนครับ
แน่
ก็ฝากเพลงนี้ด้วยครับถ้าใครอยากดาวน์โหลดดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้า อ่าน่าน่าน่าถูกต้องครับหรือว่า iTunes นะครับ ครับผม
นะก็ต้องฝากผู้ชมไปด้วยแล้วกันนะครับกับผลงานของหนุ่มกั้งนะฮะเพลงแรกในชีวิตของเขานั่นเองครับนะกับการมาใช้นามสกุลบ้านเดอะสตาร์นะครับเป็นรุ่นที่สิบนี้นั่นเองด้วยนะครับวันนี้
ครับ ครับผม
ครับ
ต้องขอบคุณกั้งมากๆนะครับที่มาร่วมร้องเพลงให้เราฟังนะครับ
ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับ
ครับกั้งั
บขอบคุณ
ยินดี
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
เอาละครับตอนนี้
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ที่ช่อง สิบ และ หนึ่งร้อยสามสิบสาม หรือรับชมผ่านสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง เจ็ดสิบหก และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmmmusic ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMM Channel ทั้งในระบบ iOS และ Android GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี